คือแม่โอ๋อะตัดคลิปใช่ป่ะใส่ซับใช่ไหม แม่โอ๋ต้องใช้แบบความสงบในการนึก นึกแคปชั่นตลกตลกใช่ไหม แล้วอีจ่อยก็มาแบบเนี้ย ปี๊บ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 เนี่ย แม่โอ๋ต้องหยุดทำคลิปอะ เอาเต็มที่เต็มที่เอาเลยนะเสร็จเมื่อไหร่บอกนะแม่ทำคลิปต่อ ใส่แม่ใส่ถุงเท้าเท้าแม่แตกไป ไปไปไปรอสิให้ไปไปรอตรงนู้นเลยไปรอตรงไหนขนมอยู่ไหนไปสิไปรอสิ <laughs> จะมาอยู่โดดทำไมเล่าไปเออ แม่ให้แล้วก็รอป้าอย่างเดียวแล้วก็จบไปนะ เดี๋ยว เออเฮ้ยมาทางนี้ดิ อ่ะ อืม อ่ะไป ไปพอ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 โอเคนะก็รอป้าทีเดียวเลยนะ โอเคนะ <laughs> สงสัยถุงเท้าแม่โอมันไม่เคยเห็นแม่โอใส่ถุงเท้ามันกำลังงง ต้องงงเลยแม่เท้าแตกเยอะมาก เปลี่ยนที่นอนแล้วป้าก็ยังไม่มาเลยเว้ย ฮะ <laughs> นอนหลายมุมแล้วนะป้ายังไม่มาอีก ป้าจะขึ้นมาเปล่าเนี่ยป้าไปนอนกับปู่หรือเปล่า ฮะ มาแล้ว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 ได้ขนมไปแล้วใช่ไหมมันเตรียมมานอนกับป้าใช่ไหม เนี่ยยังไงนอนกับป้าหรืออะไรเนี่ย ไปไปนอนกับป้าไปแม่ดับไฟแล้วป่ะ ไปแล้ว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 ไปนู้นไปนู้น โอ๊ยเอ้าไม่สนใจป้าด้วยอ่ะโอ๊ยป้าเสียใจนะป้าเพลิน ป้าเพลินป้าเสียใจนะ เขาอุตส่าห์รอกอดนะไปไปหาป้าหรอนู้นน่ะป้ารออยู่อ่ะ แล้วป้าอุตส่าห์รอกอดน่ะ เอ้าทำไมกันน่ะ ไม่สนใจป้าเลยหรอ ไปหาเขาหน่อยเรียกดิเรียกดิ เมื่อกี้เล่นตัวป้าเรียกตั้งนานเล่นตัว ฮะคิดว่าจะพี่พิศวาสมือดำๆซะแล้ว หืม อื้อหืออื้อหือ อื้อหือป้าเขาหนาวลูก ถ้าเพิ่นจะนอนย่างแม่ดับไฟแล้ว โอ๊ยโอ๊ย <laughs> อย่ามาพุ่งใส่แม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นกับแม่ไม่เล่นไม่โอ๊ยเจ็บเจ็บพาเพลินนอนนอนนอนแม่ไปปิดไฟแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแม่ให้ไปพิศวาสป้า แม่เจ็บแม่เจ็บโอเคคัด เจ็บ